สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ คุยก่อนนอนกับตองพรพรหมแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ำคืนวันนี้สี่ทุ่มเศษๆนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อวานนี้ครับเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยทีมโฆษกรัฐบาลก็ได้แถลงข่าวผลการประชุมครม.หลังการประชุมครม.นะครับ แต่ก่อนที่จะแถลง ว่ามติครม.ในวันที่เจ็ดกันยายนนั้นมีมติอะไรบ้าง นายธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องที่นายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการก่อนที่จะประชุมครม.สองข้อก็คือ สั่งการให้กระทรวงศึกษาธิการได้เร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครอง สองพัน นะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองได้สั่งการกระทรวงการคลังนายกได้สั่งการกระทรวงการคลังนะครับให้ทบทวนด้านมาตร ทบทวนมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ ทบทวนเรื่อง มาตรการคนละครึ่ง โดยมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ให้มองไปที่ ให้มีความครอบคลุมกลุ่มต่างๆให้มากขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือให้มากขึ้นทำนองนี้ นะครับ แล้วก็ให้หามาตรการ ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ จาก การกล่าวของนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับวันนี้สื่อต่างๆลงข่าวมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อเว็บไซต์ข่าวดังช่อง YouTube สื่อ โซเชียลนะครับช่องช่อง YouTube เนี่ยเป็นสื่อโซเชียลแล้วก็ สื่อกระแสหลักสื่อทีวีจานดาวเทียมนะครับก็ลงข่าวเราก็ติดตามเราไปอ่านเว็บไซต์ข่าวต่างๆแล้วก็เราไปดูทีวีด้วย มุมมองของสื่อ มองเรื่องนี้แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ก็ มองไปที่ถ้าเป็น ถ้าเป็นโครงการคนละครึ่งก็ มองไปถึงเรื่องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีใช้เงิน หรือว่าให้เพิ่มเงินแล้วก็การใช้ให้มัน ครอบคลุม ต่างๆมากขึ้น นะครับในขณะที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ หลายสื่อมองไปที่การลงทะเบียนรอบใหม่ เพราะว่า เขามองว่าอย่างนี้ ตอนนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ใช้มานานพอสมควร เพราะว่าในการในตอนที่มีการลงทะเบียนรอบใหม่นั้น จะเห็นได้ว่าผู้ที่ไปลงทะเบียนนี่คนจนจริงๆกลุ่มหนึ่งไม่ได้ไปลงก็ หมดโอกาสที่จะได้บัตรไป แต่คนที่ไปลงในขณะนั้นก็อาจจะไม่ใช่คนจนจริงๆก็ได้ใช้บัตรมาหลายปีจนเท่าทุกวันนี้ สื่อก็มองว่าเป็นการถ้าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ก็จะเป็นการรีดไขมันออกคำว่ารีดไขมันไขมันหมายถึง รายจ่ายของรัฐเนี่ยที่ไม่จำเป็นที่ไปจ่ายให้คนมีฐานะดีอยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะถูกตัดทิ้งไป รายจ่ายกลุ่มส่วนนี้ก็คง ก็ควรจะเอาไปจ่ายให้คนที่สมควรจะได้บัตร ก็เพราะนั้นถ้าลงทะเบียนรอบใหม่นี่เขามองไปว่าคนจนจริงๆนี่ที่มีบัตรอยู่แล้วจะได้ใช้บัตรต่อไปส่วนคนที่จนไม่จริงมาตั้งแต่นานโน้นแล้ว เช่นขี่รถเก๋งขี่รถปิกอัพไปรูดใส่สร้อยคอทองคำไปรูดบัตรกดเงินอะไรทำนองนี้ก็มีคนเห็นอยู่เรื่อยๆสื่อเขาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ไม่จนจริงก็ควรจะ ถูกรีดออกไปจากระบบ ก็จะเหลือคนที่จนจริงๆถ้าลงทะเบียนใหม่สื่อเขาว่าอย่างนี้นะครับสื่อหลายสื่อเขาว่าอย่างนี้ถ้าลงทะเบียนใหม่เนี่ยคนจนจริงก็จะได้ใช้บัตรต่อไป ส่วนคนจนไม่จริงก็ต้องเปิดโอกาสให้คนที่คนจนจริงๆได้เข้ามาใช้ตัวเองก็ไม่ต้องใช้เพราะไม่ได้จนจริงๆเสร็จแล้วยังมีกลุ่มที่อยู่นอกระบบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกที่ไม่มีโอกาสได้บัตรก็จะได้มีโอกาสมาลงทะเบียนและถ้าจนจริงก็จะได้บัตรไปใช้ประมาณนี้หลายสื่อก็มองไปที่การลงทะเบียนใหม่น่าจะเกิดผลดีต่อการ พัฒนาด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ควบคู่ไปกับการเพิ่มเติมสิทธิบัตรสิทธิในบัตรต่างๆให้มี เพิ่มขึ้น นะครับ หลายกลุ่มก็มองอย่างนี้นะครับมองไปที่ความครอบคลุมคือให้บัตรได้มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือกลุ่มที่ยังไม่มีบัตรและที่จนจริงๆนั่นหมายความว่าถ้ามีการลงทะเบียนรอบใหม่ สื่อต่างๆมองไปในทิศทาง เดียวกันว่ากลุ่มคนที่จนจริงและยังไม่ได้เข้าถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ลงทะเบียนและได้รับการมีบัตรและได้รับการช่วยเหลือส่วนกลุ่มที่มีบัตรอยู่แล้วเขาจะมองเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือคนที่จนจริงๆก็จะได้ใช้บัตรต่อไป ส่วนหนึ่งคนที่ไม่จน มาตั้งนานแล้วแต่มีบัตรก็จะได้ ไม่อยู่ในระบบบัตรส่วนที่คนที่ไม่อยู่ในระบบบัตรเนี่ยก็ ให้คนที่จนจริงๆเข้ามาใช้บัตรต่อไปมันก็จะ งบประมาณก็จะได้ใช้ค่าบนกันไปอย่างนี้แล้วก็ ถ้า ยังไงก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มเงินในบัตรทำนองนี้นะครับ เอาแล้วก็หลายหลายคนก็หลายมุมมองนะครับก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าสื่อเขาก็มองไปที่ว่า เมื่อก่อนนี่กระทรวงการคลังพยายามที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่มาเรื่อยๆแต่แล้วก็ต้องมีเหตุอันจะต้องหยุดชะงักไปด้วยเหตุผลต่างๆนานาเป็นประจำ แล้วก็ล่าสุดนี้ เหตุผลที่ไม่ได้เปิดลงทะเบียนใหม่ก็เพราะมีโควิดระบาดก็ต้องหยุดไปก่อน ตอนนี้สื่อเขาก็มองไปว่า โรคโควิดก็กำลังจะซาลง เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ก็น่าจะลงได้ หรือไม่ก็รัฐโดยกระทรวงการคลังนี่ ที่เกี่ยวข้องกับด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ควรจะหาวิธีรูปแบบที่ลง เช่นอาจจะลงผ่านระบบออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ สื่อเขามองไปที่ ผู้คนประชาชนในประเทศไทยนี่ได้ เริ่มคุ้นเคยกับระบบของรัฐในการจ่ายเยียวยาโน่นนี่นั่นแล้วนะครับแล้วก็ต้องมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอยู่เป็นส่วนใหญ่หลายคนก็ได้รับเงินโครงการต่างๆช่วยภาครัฐผ่านทางการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนนี่ ถ้าหากว่าเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การติดเชื้อการคนมารวมกันเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ ต้องพัฒนารูปแบบไปการเป็นการลงทะเบียนในรูปแบบออนไลน์ทำนองนี้สื่อเขาก็มองไปนะครับ เอาละครับทั้งหมดนั่นก็คือสื่อพูด ส่วนเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยเราแค่ นำเรื่องที่เราไปอ่านในเว็บไซต์แล้วก็นำเรื่องที่เราไปดูข่าวทีวีแล้ว นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่า นี่แหละคุยก่อนนอนคืนนี้เราคุยกันในหลายมุมมอง มุมมองสื่อเขาว่าลงทะเบียนใหม่ไปเลย คนไม่จนจริงๆก็ไม่ต้องใช้คนจนจริงใช้ต่อไปคนยังไม่มีบัตรแต่จนมีโอกาสจะได้เข้ามาเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าหากว่าจำนวนบัตรต่างๆมันน้อยลง คือสมมติว่าตอนนี้มีบัตรอยู่ประมาณสิบสามล้านกว่าบัตรนี่แต่ถ้าคนจนไม่จริงออกไปกี่ล้านบัตรไม่รู้ คนจนจริงเข้ามาอีกปุ๊บหากลบกับนี้แล้วมันมีจำนวนบัตรน้อยลงเงินก็เพิ่มเข้าไป จะได้เพิ่มขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาก็แล้วแต่มุมมองนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยตามที่เราคุยก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นมุมมองของช่องตองพรพรหมนะครับก็ ก็อยากจะให้เพิ่มเงินเข้าไปในบัตรแต่ว่าไม่ได้เพิ่มมากซะจนเป็น ทำให้ สิ้นเปลืองงบประมาณของรัฐ แต่ให้เพิ่มในความพอดีให้ความสมบุให้ ในความสมควรเหมาะสมนั่นแหละครับ คือถ้าเพิ่มมากไปนี่ มันก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า อาจจะเป็นทำให้คนไม่ทำงานหรือเปล่างอมืองอเท้ารอเอาเฉพาะเงินจากภาครัฐนะครับ แต่ถ้าเพิ่มน้อยไปมันก็ไม่พอ บางคนที่ มีโอกาสน้อยในการที่จะทำงานมีโอกาสน้อยในการที่จะหารายได้นี่ มันก็ไม่พอเพราะนั้นก็ต้องเอาพอดี จุดพอดีอยู่ตรงไหนมันก็ต้องอยู่ที่กระทรวงการคลังเขาจะไปคิดว่ามันพอดีเท่าไหร่ ถ้ามากไปนี่ มันก็ไม่พอดีน้อยไปคนก็ยังเดือดร้อนต้องอยู่ประมาณพอดีนะครับ คำว่าพอดีนี่เราคิดไม่ออกหรอกแต่เราพูดได้ว่าพอดีคืออะไรแต่คนที่จะไปทำให้มันพอดีตัวเลขเท่าไหร่นั้นก็ต้องเป็นกระทรวงการคลังนะครับ ก็เหมือนกับนายกรัฐมนตรีที่ท่านสั่งการ ไปยังกระทรวงการคลังเลยครับให้ดำเนินการในด้านนี้ นายกรัฐมนตรีท่านมองว่า นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านมองว่าข้อที่หนึ่งนี่ ถ้ามองด้านมุมมองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของนายก ท่านว่าการช่วยเหลือผ่านบัตรยังน้อยอยู่ประเด็นที่หนึ่ง นะครับเท่าที่เราวิเคราะห์นะครับประเด็นที่สอง มันไม่ครอบคลุมกลุ่มที่ตกหล่นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรประมาณนั้นแหละ คือกลุ่มที่ไม่มีบัตรเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนี่ท่านมองกลุ่มนี้นะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไม่มีบัตรกลุ่มอื่นแต่ถ้าเขามีความสามารถที่จะไปเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้เขาก็นายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปพัฒนาเรื่องคนละครึ่งขึ้นมาให้มันครอบคลุม นะครับก็ เป็นเป็นที่มาที่ไปของค่ำคืนวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับ งานนี้นะครับก็เรียกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป เรามารอดู ว่ากระทรวงการคลัง เขาจะขยับยังไงในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่ง จะเพิ่มเงินยังไงจะลงทะเบียนใหม่ยังไง โครงการคนละครึ่งจะมีอะไรใหม่เพิ่มเติมเข้าไปก็รอฟังข่าวต่อไปครับเพราะ ทั้งหมดนี่ก็คือการคุย คุยแล้วไม่ได้เรื่องอะไรมีแต่พูดคุยไปเรื่อยๆแต่ว่าคนที่จะทำให้ได้เรื่องอะไรคือมีอะไรมาใหม่มาเสริมก็คือกระทรวงการคลังเราก็ต้องจับตามองและคอยติดตามข่าวสารต่อไปนะครับ ก็ ถือว่า ถือว่ามีข่าวดีเพราะนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำของประเทศได้มีมุมมองในด้านบัตรคนจนเนี่ยว่าให้มีการทบทวน โดยกระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าของงานด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คงจะอยู่นิ่งไม่ได้เพราะว่านายกสั่งการแล้วก็ต้อง คิดมาตรการคิดอะไรต่างๆออกมาแล้วรอฟังครับภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าน่าจะมีข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังนายกสั่งการแล้วจะมีอะไร นะครับเขาคงใช้เวลาคิดมาตรการอยู่ประมาณ ใช้เวลานิดหน่อยหลังจากนั้นคงคงจะมีข่าวออกมา และพี่น้องจะได้ชื่นใจนะครับแล้วก็ถ้าจะดำเนินการให้เป็นรูปธรรมจริงๆก็จะเอารายละเอียดเหล่านั้นนะครับกระทรวงการคลังน่าจะเอารายละเอียดเหล่านั้นเสนอที่ประชุมคอรอมอและคอรมออนุมัติจะเกิดอะไรขึ้นจะเพิ่มเงินบัตรจะลงทะเบียนใหม่อะไรยังไงรอฟังข่าวต่อไปครับ เอาละครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาชมมาดูคลิปมาฟังช่องตองพรพรหมคุยก่อนนอนหากผิดตกบกพร่องอะไร อะไรพูดอะไรผิดไปก็อภัยกันนะครับเพราะนี่คือการคุยนะครับหากมีข่าวสารดีๆมีประโยชน์ต่อท่านพี่น้อง พี่น้องจะได้เงินอะไร เมื่อไหร่ยังไงซึ่งเป็นข่าวอันนั้นเราจะเอามาพูดแบบสั้นๆและชัดเจนอีกครั้งนะครับแต่ในกรณีคุยก็คุยกันไปเรื่อยๆเป็นการ พูดจากัน นะครับ ค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ